โอเคครับผม <laughs> กลับมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม Forgotten Memory part ที่ 2 นะครับผม <sighs> กูต้องกลับมาเล่นเกมเฮียนี่อีกแล้วเหรอ ซึ่งผมจะบอกทุกๆคนว่าเกมไอหานี่มัน save ไม่ได้นะครับ คือเมื่อ part ที่แล้วผมกดออกเกมใช่ไหมล่ะ แล้วแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งก็ต้องกลับมาเล่นใหม่นะครับ ซึ่งผมก็ต้องเล่นให้จบ หรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวผมหาวิธี save นะครับ ซึ่งกูบอกเลยว่ากูเล่นไม่จบวันเนี้ยกูเล่นไม่จบแน่ เพราะแม่ง ผมรู้สึกมันบิวมากนะครับ บิวมาก บิวอารมณ์คนเล่นมากนะ ซึ่งวันเนี้ยกำลังใจเต็มเปี่ยม ผมจะไม่กรี๊ดสักแอะ คอยดูนะครับ เช็ดดู เราตีหัวได้ไหมตีหัว เช็ดแค่เย็ดแปด เหน็บไปกับตัวไม่ได้เลย มันต้องมีตัวเหี้ยอะไรมาสักอย่าง ซึ่ง ไม่มี first aid เอามาก่อนเอามาก่อน ไปใช้ มันต้องมีเหี้ยอะไรสักอย่างแน่ครับท่านผู้ชมครับ วันเนี้ยผมไม่ใช่เทมคนเดิมแล้ว ผมไม่ใช่เทม part ที่ 1แล้ว วันเนี้ย ผมคือเทมผู้แข็งแกร่ง บิ้วกูดีจังเลยไอสัตว์พวกนี้ มันไม่มีอะไรหรอก กูเดินช้าๆดีกว่า เสียงมาจากทางซ้ายนะครับ มึงปะเนี่ย โอ้ยมึงกะจะ cutscene มึงก็ cut เลยเนาะอันแน่กูเจอที่ save เกมแล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่แดกกูหรอกกูบอกเลย มันชิวๆ มันชิวๆใช่ไหมเพื่อน เพื่อนไหนบอก save เกมไม่กลัวมึง save ยังเนี่ย กูใจไม่ดีกลัวเฮียนี่ออกมาก่อน yes เพื่อน yes เช็ดแค่มา กูมีอาวุธแล้วจะ อันเนี้ย ดิสใช้เปิดประตูไม่ได้ด้วยเอ้า ล็อกแค่ เอากูต้องไปตรงนู้น เปิดประตูครับ วิธีตีนะครับผมก็แค่กดไปตรงหน้าจอเราแค่นั้นแหละนะครับ เสียงมาจากไหนเนี่ย คืออะไรคือลิฟต์ใช่ไหม อ๋อเสียงเท้ากู เสียงเท้ากูเอง นบ <laughs> ไม่มีเหี้ยอะไรมึงจะบิวกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย มีลิฟต์ด้วย มันต้องมีอะไรสักอย่าง กดตีไว้ก่อนนะกดตีไว้ก่อนนะจังหวะนี้กดตีไว้ก่อนนะกดตีไว้ก่อนนะกดตีไว้ก่อนเลยนะ มันจะได้ใช้เหี้ยอะไรบ้างเนี่ย ฮะ แล้วกูมาจากทางไหนวะเมื่อกี้ ทางนี้ไม่น่าใช่นะเฮ้ยทางนี้ใช่ป่าวะเดี๋ยวกูมาจากทางนี้วะ เอาละกูจำที่มาไม่ได้ละ เมื่อกี้เห็นอะไรกระพริบกระพริบอ๋อที่ชาร์จไฟฉาย กูมาจากทางนี้ใช่ไหม กูมาชั้นอื่นละ โอ้ ไฟฉายได้ใหม่มาละ กูคือทีมผู้แข็งแกร่งนี่ไอสัตว์ ผู้หญิงเข้าห้องน้ำผู้ชาย ไปได้ปะ โอ้โห มีกระดอปะมีกระดอปะ จะ ไม่มีมึงจะยืนเยี่ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ มึงก็เนี่ยนะ ไม่น่าละอาย บิวกูจัง โอ้ให้ชุด อ้าวได้คีย์มาด้วย กูได้มาละ นี่คือกุญแจห้องอะไรอะฮะ ที่อะไร เฮ้ย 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 เฮ้ย
Hello, motherfucker.
มึงก็มาดิ เอา เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิ มาดิมาดิมาดิ มึงก็มาดิเวยเอ้ย นั่นดิ กูรอดแล้วเหรอ เอาลบไปนิดเดียวครับลบไปนิดเดียว กูเปิดประตูไม่ได้เหรอ กูต้องเจอเหี้ยอะไรอีกไหม อ๋อ โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เกม ให้กูไล่คาถาลากาเนียนเอเลวิโอซ่าก่อนได้ไหม
Wingardium Leviosa.
อ๋อ เฮ้ย มึงเหี้ยเหรอ โอ้ เหี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ มาดิไอ้ควายเอ้ย มันต้องมีอะไรสักอย่างขอไปสำรวจห้องนี้ก่อนได้ไหม โปรเจกต์นะฮะ จดโน้ตไปด้วย มันเป็นหุ่นเหรอ คืออะไรหุ่นมันผีเข้าสิงหรือไง อ๋อไอ้นี่ออกไปละ หุ่นเกิดใหม่ด้วยเหรอ Stealth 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 มันคือการ stealth โอ้ เอ้าทำไมเมื่อกี้มันเสียงผู้ชายวะ โอ้ เลือดกู ต้องฉีดไหม เฮ้ยเหี้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ย ว้าวว้าว ว้าวว้าว ว้าวมาดิ ถ้าตัวตัวได้หมดนะถ้าตัวตัวได้หมดอยู่ ตอนนี้ยังไม่ค่อยไว้ใจอะไรเท่าไหร่นะครับ มีหุ่นอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ มันให้กูไปไขปริศนาอะไรวะ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าให้เกมให้ไปทำอะไรนะ แต่ที่รู้แม่งหลอนมากเลย ขอมาเติมไฟฉายก่อนนะ อย่าเพิ่งขึ้นมานะมึงขึ้นมามึงโกงกูนะ ขึ้นมามึงโกงกูนะ โอ้หูฟังจะหลุดครับสักครู่ ขนลุกจริงนะขนลุกจริงนะเมื่อกี้เดินผ่าน โอเค เฮ้ยเฮียเฮียอะไรอ่ะมันคืออะไรโอ้ อ้า มาดิ โอ้ โอ้ โอ้โหฮิวได้แค่นี้ด้วย ไอเวนตะไลเอ้ย ขอเข้าไปฮิวหน่อยได้ไหมอะ ดี เกิดอะไรขึ้นกับเขา ชีจาย เออ มันจะฆ่าเรา อืม แป๊บนึงนะก่อนเนื้อเรื่องกูขอ first aid ก่อนได้ไหม โอ้ไอ้ที่ฉีดยาไว้ทำอะไรอ๋อ stamina โอ้ ว้าวว้าว อือหือ โอ้ โอเค นี่กูไม่มีจริงๆเหรอ First Aid อะ ขอหน่อยดิ ไอ้ห่าเออ มันก็ไม่มี First Aid จริงๆอะเนี่ย อ่าฮะ ไม่รู้อะไรเติมไฟฉายก่อนก็แล้วกันครับ มันจะมีอะไรบ้างเอ๊ะ ไม่มีนะครับ อยาก save มากเลยตอนนี้ เพื่อผมแบบทำอะไรผิดพลาดไปมันจะได้กลับไปแก้ไขได้นะครับ มันก็ยังไม่มีอะไรอะแล้วให้กูทำไง ความลับน่าจะอยู่ในห้องของด็อกเตอร์นะครับ เพราะว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง ขึ้น พังหมดเลย เสียงเกมถือว่าบิวได้ดีมากนะ เกมนี้ งงๆว่ะ กูสนอย่างเดียวว่า save ได้ไหม The Dramatic ฉัน มันให้กูไปทำอีหยังล่ะ พวกฮาซุ่มฮานี่นะ เนี่ยแล้วกูก็ต้องมาหลอนๆห้องเดิมอีกแล้ว มันต้องมีอะไรให้มากให้กูคิดมากกว่านี้ดิวะ อันนี้เป็นลิฟต์ไม่ใช่เหรอ ใช่อันนี้เป็นลิฟต์ กูไม่อยากกลับไปที่ห้องนี้อีกอะ ตรงไปยังตรงนู้นเหมือนกัน โอเคโอ้ยเจอ first aid สวย อืม อืม มันไม่มีอะไรอะ ทำไมหุ่นพวกนี้มันมีเลือด เฮ้ย เดี๋ยวมีประตูด้วย เสียงใครฮึ
<laughs>
โอ้โห อะไรอะ time It's time เหรอ คืออะไร โอเคนะก็รู้สึกว่าถ้า
โอ้ ยา ขอร้องขอร้องโอ้ย
ผมแบบ
มันเดินเร็วมากครับ
มัวอยู่แบบแถวๆเนี้ยผมว่ามันก็ไม่ได้อะไรมานะฮะ
โอเคออกไปก่อน
มันเป็น keyword สักอย่างนะสำหรับไอ้ห้องนี้ เมื่อกี้ผมไปดูมาแหละว่าต้องใช้กุญแจเปิดนะ
โอเคผมมาเดินกัน
โอเค
ผมไม่สามารถวิ่งได้ มีหนังสืออยู่ครับ
พวกกูต้องกด stealth ไว้ตลอดดีกว่า
คือแน่ๆคือ monster พวกนี้มัน ไม่ได้หายไปไหนครับ
น่าจะมีที่อะไรให้อย่างนะ
โอเค
อย่าง
หวังว่าพรุ่งนี้จะมียานะ มันห้องที่เรามาตอนแรกนี่นะ
Doctor to the med. Oh my god. Oh my god. Holy shit.
เป็นบุรีเหรอ
มีวิธี save เกมไหมอ่ะ
ใช่ว่า
คุ้มการ save มากเว้ย ได้กุญแจมาละ
เพราะเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะ
Yes
เปิด วิทยุนะครับถ้าเปิดนี่คือ ผมบอกว่าผมตายแน่เพราะว่ายาเราไม่มีด้วย มันจะทำให้พวกมันมา นี่มันโน้ตตอนแรกนี่มัน ไม่มีอะไรครับ ไม่มียาเลยครับ ตอนนี้ไอ้ที่ เปิดเอกมาก
อันนี้เป็นทางเข้าของเราครับ
ใกล้เลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับถ้าเกิด
เฮ้ยได้กระสุนด้วย
ถ้าผมเล็งไฟฉายที่มาที่โดยตรงมันจะเป็นยังไงวะ
กูปิดดีกว่า
แน่ใจนะไม่กล้าเสี่ยงด้วย
เป็นชัว ฮันแน่เฮ้ยปืน This is a gun.
นี้
Hello, motherfucker.
Because I have gun. Because
เดินมาเรื่อยๆ
มันคืออะไรอ่ะ
ถ้าผมลองเดินสวนไม่ทันนะครับ อันนี้คือเดินสวนมาเลยนะครับ กลับมาที่แรกๆถ้าตายก็ไม่เป็นไรตอนนี้ถือว่าเรียนรู้ไว้ก่อน
โอ้ Oh my god.
พระเจ้าอะไรวะ หวังว่าจะไม่เห็นเรานะ ผมจะลองดูนะครับอาจจะ
No.
แต่ถ้าเกิดเอาไป
โอ้
ที่
กูไม่เอาอีกแล้วได้ไหมไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วคือผมเป็นคนที่ไม่ถูกโฉลกกับผีเด็กมากเลย
ไม่เอาดีกว่าเพราะตอนนี้คือแบบ
กูไม่ถูกโฉลกกับผีเด็กมากเพื่อน
อึดอัดมาก
หวังว่านายจะเข้าใจ
แต่เราได้กุญแจอ๋อ
จริงๆ
เฮ้ยโอเคโอเค มันมาแล้วมานี้เดี๋ยวเราเดินทางนี้นะครับ
ผมเป็นคนที่กลัวผีเด็กมากนะครับกลัวแบบผีเหี้ยตัวกระเปียกเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ถ้ามีลูกกระสุนอีกก็คงดีอ่ะ
ไม่กลับมาเริ่มตรงนี้เลย โอ้ยตายสิเอาไงดีวะ คิดดีๆมิวคิดดีๆ ในตัวมียา แล้วเราก็ไม่เข็มฉีดยามันเมื่อกี้ไม่ใช้วะ โอเค
กูไม่เอาละกูไม่เอาเหี้ยอะไรละ
เอาใหม่นะ
กูสำรวจไอ้เหี้ยนี้หมด มึงเปล่าไอเด็กเหี้ยไอเด็กเหี้ย Let's cry.
ระวังตัวดีๆ โอเคมันมาแล้ว
มันเหมือนมีอะไรที่ผมยังไม่สำรวจก็บอกว่า
มาทางนี้มาเลยมาเลย
นี่เป็นเทปนะครับ
มา โอเค
เฮ้ยแก่มากเลยเทป
ปึ๊บเข้าเรียบร้อยโอเครอด มาในห้องนี้
กูเห็นอะไรวิบวับตรงนี้เปล่าวะ
เราจะเจออีผีนั่นนะฮะผีเด็ก ก่อนที่จะไปเจออีผีเด็กเราต้องสำรวจให้ครบก่อน นี่อะไรเนี่ย โน้ต
ผมจะพยายามสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ
เนี่ยเก็บโน้ตเรียบร้อย
ตู้นั้นผมยังไม่นี่เลย
ได้กุญแจมาแล้ว
กูกรี๊ดจนเจ็บคอแล้ว
ขอมาเปิดทีนะ
เจ็บคอมากเลยโอ้ยจะ30 นาทีแล้วเหรอ
ไม่สามารถใช้กับกระเป๋านี้ได้
งั้นก็
ทิ้งไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ขอตัดจบ part 2ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้พวกเรา Sariyen of Thailand ด้วยนะครับผม
นี่กระสุน
ผมไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยไปแล้ว บ๊ายบายนะครับ ครับผม ใครชอบ คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้พวกเรา Sariyen of Thailand นะครับผม ครั้งนี้ผมขอ 15 ไลค์ก็แล้วกันนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจให้ผมทำไอ้เหี้ยคลิปนี้ต่อไปนะครับผม <sighs> กูอยากจะเลิกเล่นเกมนี้จริงๆเลย แต่ถ้ายอดไลค์มันถึงก็ ผมจะยอมทำเพื่อท่านผู้ชมนะครับผม ก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผม แบตแม่งใกล้จะหมดแล้ว บ๊ายบายครับ